ธรรมะสวัสดีครับ การแก้กรรม การแก้กรรมมีหลายอย่าง 1. กรรมที่ไม่มีลูก ไม่มีทายาท กรรมจากการทำร้ายลูกของสัตว์อื่น พรากสัตว์อื่นจากพ่อแม่ หรือเคยข่มเหงลูกคนอื่น การลดกรรม สามารถทำได้ด้วยการงดเนื้อสัตว์ทุกๆ7วัน ในทุกๆเดือน ให้ทำบุญ ปล่อยปลาลงน้ำ ปล่อยนกปล่อยกา ทำบุญบริจาคทานที่มูลนิธิสัตว์ 2. เจ็บป่วยบ่อย ขี้โรค หรือเป็นโรคร้าย กรรมจากเคยทำทารุณกรรมต่อสัตว์ การลดกรรมด้วยการทำบุญทำทานกับสัตว์อนาถา ให้อาหาร ให้ความเมตตา ซื้อยา หรือบริจาคเงินที่โรงพยาบาลสงฆ์ ทำบุญปล่อยเต่า งดกินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต 3. ตาบอด หรือเป็นโรคเกี่ยวกับตา กรรมจากการเคยทำร้ายสัตว์ที่ดวงตา หรือไม่เคยทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงในชาติก่อน หรือเคยทำลายไฟฟ้าของวัดของที่สาธารณะ การลดกรรมด้วยการซื้อโคมไฟ หลอดไฟถวายวัด ถวายเทียนห่อใหญ่ ถวายไฟฉาย เติมน้ำมันตะเกียงทุกวันพระ หรือบริจาคเงินในกล่องซื้อน้ำมันเติมตะเกียงที่วัด 4. ถูกรถเฉี่ยวชน ถูกลูกหลง ถูกสัตว์กัดต่อย กรรมจากการเคยเป็นคนพาล เกะกะเกเร หาเรื่องเดือดร้อนให้ผู้อื่น มักรังแกและสาปแช่งผู้อื่นอยู่เสมอ การลดกรรมด้วยการหมั่นพูดดี มีวาจาไพเราะ 5. สูญเสียคนรัก คนใกล้ชิด กรรมจากการเคยยิงนกตกปลา การลดกรรมด้วยการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ งดกินเนื้อสัตว์อย่างน้อยสักหนึ่งอย่างชั่วชีวิต หรือกินเจทุกๆ3เดือน ให้ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา 6. ถูกนินทาหรือถูกใส่ร้าย กรรมจากการเคยพูดจาให้เป็นเหตุให้คนอื่นเป็นทุกข์หรือเดือดร้อน การลดกรรม สามารถทำได้ด้วยการพิมพ์หนังสือธรรมะแจกฟรี ให้พูดจาดี พูดให้คนอื่นเกิดประโยชน์ พูดให้ผู้อื่นมีความสุข 7. มักเดือดร้อน เพราะไฟ ไฟไหม้บ้าน ไฟดูด หรือมักจะโดนไฟช็อต กรรมจากการเคยลบหลู่พระสงฆ์และศาสนา สามารถลดกรรมด้วยการตักบาตรทุกวันพระ ให้ทำบุญถวายสังฆทานทุกเดือน ฟังเทศน์ฟังธรรมทุกวันพระ หรือทุกๆเดือน 8. ขาดบารมีไร้ญาติขาดมิตร กรรมจากการไม่เคยไปร่วมงานบุญงานศพ การลดกรรมสามารถทำได้ด้วยการร่วมทำบุญงานศพ บริจาคเงิน หรือร่วมด้วยแรงกายช่วยงานอื่นๆในงานศพ เช่น ทำอาหารจัดดอกไม้ หรือช่วยกิจกรรมต่างๆ 9. ตั้งหลักปักฐานไม่ได้เสียที ต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่าโยกย้ายบ่อยครั้ง กรรมจากการไม่เคยร่วมทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารให้แก่วัดอารามต่างๆ ลดกรรมโดยการร่วมทำบุญสร้างโบสถ์สร้างหลังคาวิหาร ร่วมทำบุญฝังลูกนิมิตหมั่นไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองณเมืองที่ตนอยู่อาศัย 10. มักถูกข่มเหงรังแก หรือถูกเอาเปรียบเบียดเบียน กรรมจากการไม่เคยบวชหรือทำบุญงานบวช ลดกรรมด้วยการบวชโดยจิตศรัทธา อย่างบริสุทธิ์ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงจะบวชให้บวช7วันหรือ15วันหรือ1เดือนก็ได้ ถ้าเป็นสตรีก็ควรจะบวชชีพราหมณ์หรือถือศีล8ตามเวลาที่สะดวกและเหมาะสม 11. ไม่มีคนชื่นชมไม่มีใครรักใคร่เอ็นดูหรือขาดเสน่ห์ กรรมเกิดจากการไม่เคยถวายของหอมสามารถลดกรรมด้วยการหมั่นทำบุญไหว้พระทุกวันพระถวายธูปหอมเทียนดอกไม้สดพวงมาลัยทองคำเปลวประน้ำอบน้ำปรุงให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบต่อผู้อื่นคิดดีทำดีพูดดีให้ผู้อื่นได้ดีมิให้ร้ายผู้ใด 12. เป็นที่รังเกียจมีกลิ่นปากมีกลิ่นตัวแรง กรรมเกิดจากการทำติเตียนดูแคลนผู้ที่ชอบทำบุญทำทานท่านสามารถลดกรรมด้วยการหมั่นทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอหมั่นฟังเทศน์มหาชาติทุกๆปีชักชวนผู้อื่นให้ร่วมทำบุญหรือบริจาคทานเป็นการบอกบุญผู้อื่นหรือพิมพ์หนังสือธรรมะแจกจ่ายฟรี 13. ไปไหนมาไหนก็ลำบากชีวิตมีแต่อุปสรรค กรรมจากการทำลายหนทางสัญจรของวัดหรือของชาวบ้านหรือทำให้ทางสัญจรสาธารณะได้รับความไม่สะดวกลดกรรมด้วยการบริจาคทรัพย์หรือแรงกาย ช่วยสร้างสะพานสร้างทางอันเป็นประโยชน์แก่วัดหรือชุมชนเล็กๆช่วยผู้คนที่ยากไร้ได้มียวดยานพาหนะหรือทางสัญจรที่สะดวกขึ้น 14 เป็นคนรับใช้เขาอยู่ร่ำไป กรรมเกิดจากการเคยเนรคุณผู้ที่เคยมีพระคุณแก่ตนมาก่อน สามารถลดกรรมด้วยการตอบแทนผู้มีคุณด้วยความกตัญญูรวมทำบุญสร้างพระพุทธรูป พระประธานทำทานทั้งกับคนและสัตว์ 15 ขัดสน อดมื้อกินมื้อ กรรมเกิดจากการเคยละเว้นการใส่บาตรละเว้นการให้ทาน เมื่อมีคนยากไร้มาขอทานอาหารและน้ำ ท่านสามารถลดกรรมด้วยการแบ่งปันอาหาร น้ำ เสื้อผ้า แก่คนยากไร้อนาถา แม้ไม่มีเงินก็แบ่งปันสิ่งของตามที่มี ตักบาตรทุกเช้าหรือทุกวันพระ 15 ขัดสน อดมื้อกินมื้อ กรรมเกิดจากการเคยละเว้นการใส่บาตรละเว้นการให้ทาน เมื่อมีคนยากไร้มาขอทานอาหารและน้ำดื่ม ลดกรรมด้วยการแบ่งปันอาหาร น้ำ เสื้อผ้าของที่จำเป็นแก่คนยากไร้อนาถา แม้ไม่มีเงินก็แบ่งปันสิ่งของตามที่มี ตักบาตรทุกเช้าหรือทุกวันพระ 16 อาภัพคู่ ไร้คู่ รางคู่ กรรมเกิดจากการเคยผิดลูกผิดเมียเขา ท่านสามารถลดกรรมด้วยการบวชพระหรือบวชชีพราหมณ์ รวมทำบุญเป็นเจ้าภาพงานแต่ง ให้แก่คู่บ่าวสาวที่ยากจน ถวายของเป็นคู่ เช่น แจกันคู่ เชิงเทียนคู่ หรือหมอนคู่เป็นต้น 17 ได้คู่ครองที่เลวร้าย คู่ครองที่ทำร้ายตน หรือทำให้เป็นทุกข์ใจเสมอ กรรมเกิดจากการเคยข่มขืนในชาติก่อนเคยทุบตีทำร้ายคู่ ท่านสามารถลดกรรมด้วยการบวชพระหรือบวชชีพราหมณ์ทำบุญปล่อยนกและปล่อยปลา 18 ชีวิตต้องอยู่โดดเดี่ยวยามบั้นปลาย กรรมเกิดจากการเคยจับสัตว์ขังไว้ ท่านสามารถลดกรรมด้วยการทำบุญปล่อยปลาลงน้ำ ปล่อยนกปล่อยกา ทำบุญทำทานแก่เด็กอนาถา 19 รูปร่างหน้าตาขี้เหร่ หน้าตาไม่สวย ไม่หล่อไม่งดงาม กรรมเกิดจากการไม่เคยถวายดอกไม้ของหอม ท่านสามารถลดกรรมด้วยการถวายพวงมาลัย ดอกไม้สด ดอกไม้หอม ทำบุญบริจาคดวงตา บริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาล 20 มักถูกโกง ถูกเบี้ยวเงิน กรรมเกิดจากการเคยคดโกงผู้อื่น ลดกรรมด้วยการสละทรัพย์ บริจาคร่วมการกุศลต่างๆ ทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แก่เจ้ากรรมนายเวรในทุกๆเดือน 21 มีร่างกายที่พิการ ร่างกายไม่สมประกอบ กรรมเกิดจากการเคยทุบตีพ่อแม่ ด่าทอพ่อแม่ หรือทำร้ายพ่อแม่ สามารถลดกรรมด้วยการหมั่นทำบุญไหว้พระ ปล่อยนก ปล่อยปลา ถือศีลห้าหรือถือศีลแปดหมั่นเจริญภาวนา ดังวิปัสสนากรรมฐานอยู่เสมอ และนี่เป็นเพียงความเชื่อ เป็นวิธีการแก้กรรม ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา เราจะต้องทำดี ละเว้นความชั่วอยู่เสมอ ก่อนจากกันไป ขอขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชม ช่องเล่าเรื่องร้อยตำนานสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ธรรมะสวัสดีครับ